สวัสดีครับ บบชาวคนรักรถและผู้คลั่งไคล้ประวัติศาสตร์ยานยนต์ทุกคน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Auto Fact History นะครับ ช่องที่จะพาคุณย้อนเวลาไปค้นหาเกร็ดเล็กเกร็ดน้อย เรื่องลับเรื่องลึก เกี่ยวกับรถยนต์ยี่ห้อต่างๆ ประวัติความเป็นมาของแบรนด์ที่คุณรัก และที่มาที่ไปของเทคโนโลยีเจ๋งๆ ในรถยนต์ที่คุณอาจจะใช้มันอยู่ทุกวัน แต่ไม่เคยรู้มาก่อนว่า มันมีที่มายังไง วันนี้ครับ ผมมีเรื่องราวของสิ่งที่ดูเหมือนจะเล็กน้อย แต่สำคัญมากๆ ต่อชีวิตการขับขี่ของเรามาเล่าให้ฟังครับ ลองนึกภาพตามผมนะครับ เคยไหมครับ ที่ต้องขับรถเก่าๆ ที่ไม่มีระบบช่วยผ่อนแรงพวงมาลัย อุ้ย แค่จะเลี้ยวเข้าซอย หรือจะถอยจอดแต่ละทีเนี่ยนะ ต้องออกแรงหมุนพวงมาลัยกันแบบกล้ามแขนขึ้น ปวดไปทั้งตัว บางทีหมุนจนเหงื่อแตกพลั่กเลยใช่ไหม หัวเราะแล้วทำไมครับ ทำไมรถรุ่นใหม่ๆ ที่เราขับอยู่ทุกวันนี้ พวงมาลัยมันถึงได้หมุนลื่นปรื๊ดปรื๊ดราวกับว่ามีคนมาช่วยเราหมุนตลอดเวลา ใครคือฮีโร่ผู้ที่ทำให้พวงมาลัยของเราหมุนได้ง่ายดายขนาดนี้ ใครคือผู้ที่ทำให้กล้ามแขนของเรายังคงเรียวสวย ว่ามีเรื่องราวที่ทั้งน่าทึ่ง และมีมุกตลกมาสอดแทรกตลอดทาง พร้อมหรือยัง ถ้าพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ ย้อนกลับไปในยุคแรกเริ่มของรถยนต์นะครับ ประมาณช่วงต้นศตวรรษที่ 20 นู่นเลย รถยนต์ในสมัยนั้นเนี่ยนะครับ ไม่ได้มีเทคโนโลยีอะไรซับซ้อนเหมือนทุกวันนี้เลยนะครับ ทุกอย่างคือแมนนวลล้วนๆ ขนาดเครื่องยนต์ก็ยังไม่ได้มีกำลังมาก การเปลี่ยนเกียร์ก็ต้องใช้แรงเยอะ และที่สำคัญครับ พวงมาลัยของรถยนต์นั้นเนี่ยนะครับ มันคือพวงมาลัยตรงหรือ direct steering ครับ คือไม่มีระบบช่วยผ่อนแรงใด ๆ ทั้งสิ้น แรงที่เราหมุนพวงมาลัยไปเท่าไหร่ ล้อก็จะหมุนไปตามนั้น แถมยางรถสมัยนั้นก็ยังไม่ใช่ยางเรเดียลที่นุ่มนวลเหมือนทุกวันนี้ มันเป็น